Tout à l'heure, hein. Le déjeuner c'est compris, hein, au restaurant, on couvre de la route. Le déjeuner compris. C'est un petit déjeuner. Ça, c'est le petit. Oui, mais je ne pas pareil.
ทุกอย่างบางอย่างการเข้ามาของนักท่องเที่ยวการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเรื่องราวต่างๆ มันอาจจะผันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ปกติอยู่แล้วเนาะที่เราจะมาพบเห็นบ่ว่าจะเฉพาะอยู่ในบ้านเราหรืออยู่ต่างประเทศนั่นเองเนาะเพื่อเป็นการรองรับ สิ่งที่จะเข้ามานั่นเองแต่ว่าเราสิเฮ็ดแนวใดเนาะเพื่อรักษาความเป็นวิถีชีวิตและความดั้งเดิมเพื่อจะดึงดูดเอา เม็ดเงินเนาะจากนักท่องเที่ยวเข้ามาให้ได้นั่นเองเนาะเพราะว่าเราต้องนึกถึงเอาว่าเนาะการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาสถานที่แห่งนี้เขาอยากจะเห็นวิถีชีวิตแล้วก็เห็นความแตกต่างจากสถานที่อื่นๆนั่นเองเนาะเพื่อให้เราบ่กลมกลืน กับ วัฒนธรรมทางนอกเข้ามาหลายเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าทางเรานี่หากว่าจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นเพื่อดึงดูดผู้คนเข้ามานี่เราก็ต้องได้ นึกถึงเนาะในจุดนี้ตื่มอีกเนาะบ่ให้เราว่าเราจะผันเปลี่ยนเนาะไปตาม สถานที่ต่างๆเอาบ่อนอื่นเข้ามาเนาะเพราะว่า เขาเจ้าเข้ามาเนาะก็เพื่ออยากจะมาสัมผัสแบบนี้เนาะสิ่งนี้นั่นเองเนี่ยทุกคนเนาะเนี่ยนี่ก็คือจะแม่นแบบว่าเพิ่นจะมีบริการขายทริปทัวร์ต่างๆเนาะให้เราไปสัมผัสเพิ่นจะมีแพ็กเกจ2วัน3วัน4วันเนาะเพื่อหยังเนาะเราจะได้ไปเห็นสถานที่ต่างๆจุดชมวิวต่างๆเดี๋ยวจะพาทุกคนไปข้ามไปเบิ่งในทางนั้นนะเนาะ เดี๋ยว มาเบิ่งป้ายจุดนี้เนาะ ที่เพิ่นเขียนบอกว่าเนี่ยมันจะมีเรื่องราวมันจะเฮาขึ้นไป ชมสถานที่ต่างๆแล้วก็ตามแพ็กเกจต่างๆถ้าเรามาถึงมื้อถึงวันเวลาจังซี้เราก็จะได้เห็นสายหมอกเห็นสถานที่ต่างๆถ้าเรายืนอยู่จุดสูงเนาะของ จุดชมวิวเราก็จะเห็นตัวเมืองของเมือง Nong Khiaw อยู่นี่เองประมาณนี้เนาะ มันก็คือเรามายืนอยู่จุดบริเวณครึ่งกลางเนาะในเขตทางด้านนี้ถ้าออกมาจากทาง ส่วนทางด้านนั้นทางขวาเนาะมันอาจจะเห็นประมาณนี้ ถ้าเราเข้าไปทางนี้มันก็จะเป็นในส่วนของหมู่บ้านทุกคนมันก็จะอ้อมรอบไปนี่ลุงเดช ไปทางนี้ ไปทางนี้ โดยมาทางนี้ นี่อันนี้มันก็จะมี เพิ่นให้บริการแล้วห้องขายบ่ย่างเข้าไปทางนี้เอา ห้องขายเนาะ ให้บริการเนาะเกี่ยวกับ จัดธูปจัดเทียนแล้วก็จะมีห้านตัวนี้นี่ห้านคาเฟ่ตัวนี้นี่เพิ่น เฮ็ดใหม่ๆเลยทุกคนเนาะเดี๋ยวสิพาทุกท่านเข้ามาแวะเบิ่ง คาเฟ่ตัวนี้ อาหารสไตล์ส่วนหลายแล้วมันก็จะเป็นแบบอาหารสไตล์ของ ทางฝรั่งนะเพราะว่าที่เห็นนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวนะทุกท่านเนาะ <coughs> ส่วนหลายก็คือสิเป็น ชาวต่างชาติเนาะเดี๋ยวพาทุกท่านย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อนจึงสิกลับมาแล้วมาพากันมารีวิวร้านนี้เนาะ มาเบิ่งบรรยากาศเนาะนี่ เรือนพัก โฮมสเตย์อยู่นี่มีเลยนะมีครบทุกอย่างเลย อันนี้บรรยากาศยามค่ำคืนน่ะแถวนี้เราก็จะเห็น มีนักท่องเที่ยวมีคนในพื้นที่เพิ่นออกมาจับจ่ายใช้สอยมี ต่างๆ อันนี้เป็น บรรยากาศในตอนเช้าเด้อทุกท่านเนาะมันก็จะบ่ครึกครื้นปานใด แต่สิเป็นประมาณนี้เงียบๆเนาะหลายๆท่านก็ยังบ่ทันได้ เปิดร้านอย่างต่างๆนั่นเองเนาะทุกท่าน จะแตกต่างในช่วง หัวแลง อันนี้จะเป็นความเงียบความ วิถีบ้านๆของเขา ในสถานที่ดังกล่าวนี่ นี่เป็นหมู่บ้านที่อ้อมรอบไปด้วยสายภู ถ้าท่านได้มักบรรยากาศประมาณนี้ ลองมาสัมผัสลองเบิ่งได้ทุกท่าน เราเบิ่งในภาพวิดีโอนี้อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าหากเราได้เดินทางมาสัมผัสได้มาเห็น story เนาะเห็นเรื่องราว เห็นภาพบรรยากาศด้วยตัวเราเองบางครั้งอาจจะหลงรัก ในหลายสถานที่เลยเพราะว่าคือที่ทุกท่านรู้เนาะของเมืองลาวเรานี่ ความเป็นธรรมชาตินี่มันก็ยังคงให้เรามีอยู่ถึงว่าปัจจุบันนี้การเข้ามาของการเปลี่ยนแปลงเนาะในเรื่องของเศรษฐกิจในการปรับพื้นที่จั่งซี้นะมันอาจจะเปลี่ยนในวัฒนธรรมเปลี่ยนในเรื่องของ ธรรมชาติไป แต่ว่า ในบางพื้นที่บางจุดจั่งซี้มันก็ยังคงให้เราได้เห็นเกี่ยวกับ story เรื่องราวพวกนี้อยู่เนาะ เอาลงมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ถ้าลงไปทางนี้มันก็จะเป็นท่าเรือหากว่าเราสิข้ามไป บ้านเมืองงอยเก่าเนาะก็สิเป็นท่าเรือลงไปประมาณนี้ข้าพเจ้ามาปีกายนี่แต่กลับมาปีนี้ก็รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนไปหลายอยู่ในเรื่องของอาคารที่พัก ในเขตของชุมชนเนี่ยคือประมาณนี้ นี่แนมไปก็เห็นขัว ข้ามแม่น้ำเนาะ แล่นถ่ายรูปเมื่อกี้นี่แล่นกลับไปกลับมา เมื่อย <laughs> เมื่อยอยู่เด้อ นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยบางท่านเพิ่นก็จะมักนะทุกท่านมักแบบว่าบ่ เอิ้นว่าบ่มักความวุ่นวายเนาะมักในความสงบมักจั่งซี้เพิ่นก็จะมาประมาณนี้ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติเนาะทางเออโรปจั่งซี้เนาะ ทาง เขตนะนะเพิ่นก็จะมักมาประมาณนี้หลายกว่า มักในเรื่องของผจญภัย ข้าพเจ้าจะเห็นว่าในมื้อที่เดินทางมาเนาะเห็นมีกลุ่ม เพิ่นมาเป็นคันรถเลยเนาะมาเป็นรถตู้เลย ประมาณ10ปลายท่านเนาะ10ปลายคนนี่เพิ่น ไป ตั้งแคมป์เนาะไปตั้งแคมป์ไปย่างป่าไปประมาณนี้กิจกรรม เข้ากับชุมชนอย่างต่างๆเนาะอาหารการกินแถวนี้ก็ถือได้ว่ามีหลากหลาย ทั้งเป็นการอยู่คู่กันกับชุมชนเนาะ นี่คือภาพเนาะสายหมอก มามื้อนี้ก็เห็นอยู่เห็นแต่สายหมอกแต่ว่าบ่เห็น ทะเลหมอกเนาะเห็นแต่สายหมอกซื่อๆเนี่ยจะยากกันหน่อยนึงเนาะ เราสิย่างลงไปเบิ่งเลยๆย่างชมหมู่บ้านไปเลยๆเพิ่นบอกว่ามันอยู่แถวอัน
ถึงที่
เทิงแม่นบ่ เฮาก็ย่างไปมันจะมีโค้งลงข้างทางโค้งไป
Nong Khiaw
บ้านหนองเขียว
เมือง
เมืองงอย
บ้าน Nong Khiaw นี่
บ้านหนองเขียว เมืองงอย
เมืองงอยไหม
ไม่ แต่ว่าเราเข้ามาฮอดในตัวเมืองที่สัญญาณถ้าได้แต่ว่าบ่อนเราพักหั้นสัญญาณอ่อนเว้ย
มา
เฮ็ดเวียกบ่ได้เลยเมื่อคืนนี้ พยายามกลุ่มเข้า โหลดอัปโหลดเวียกบ่ได้
มาแถวนี้ก็ดีได้แล้วบัดหน้าลองให้เข้าท่าเมืองแถวนี้
จะเห็นว่า
มาบัดหน้า มันเพราะว่ามันนั่นเลย สูงกว่าเลย
เที่ยวถ้ำเที่ยวอันนั้นไปเนาะจั่งซี้
นี่รุ่นเก่านี่นะนี่
ฮะ
ตัวเก่านี่นะ มีแป้น <laughs> แป้นแตกแป้นดู
เพิ่นนักท่องเที่ยวจะมักประมาณนั้น ถ้าเราเบิ่งจากภาพมุมสูงเราก็จะเห็นเป็นชุมชน
เสีย
ใหญ่ๆเนาะทุกคนอยู่ดีหั้นนะ
ดอก
มันจะเป็นชุมชนใหญ่ๆเลยแหละ ก็จะอ้อมรอบไปด้วยสายภูแล้วก็มีเส้นทางเส้นเดียวที่จะเข้าออก ในเขตนี้
โอ้นี่ภาษาเวียดนามภาษาฝรั่งแม่
เวียดนาม
บ่เอาแม่เปิด ภาษาฝรั่งแม่บ่มี
เอาจะขึ้นนี่วะขึ้นหอมนี่วะหรือว่าขึ้นหอมทางใด
จักเด้อ มันเปลี่ยนแปลงหลายขึ้นหอมนี้ล่ะ
มันก็ซอดกันคือเก่าแม่นบ่ หอมเทิงหอมลุ่มได้คือกันเบิด
โรงเรียนเราไป
เนี่ยไปตามอันเพิ่นไปฝรั่งไปนะ เขาน่าจะฮู้อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่ง อันส่วนหลายมันก็จะเป็นพวกอาหารคาเฟ่แล้วลุงเนาะมันเป็นคาเฟ่แล้วก็เกี่ยวกับคาเฟ่แล้วก็เกี่ยวกับอันนี้ พวกแป้งพวกอันนี้ไป อาหารสำหรับคนนักเดินทางส่วนหลายเขาจะกินกันประเภท เส้นเนาะ คนลาวอะมันจะเป็นแบบข้าวเปียก ข้าวจานด่วนอย่างแบบประมาณนี้แต่ว่านักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติเพิ่นก็มักได้ทุกท่านเนาะเพิ่นก็มักกินคือกับเราเนี่ยเพราะมันเปลี่ยนเนาะ ก็ญ้อนว่าเรา ถ้าเป็นไปได้เนาะในความคิดของเขาเจ้าว่าในพื้นที่สถานที่ท่องเที่ยวใดหนึ่งเนาะเราจัดเป็นแบบนี้ไปแล้วหั้นนะ เราก็ยกเอาอาหารลาวเรานี่แหละทุกคนเนาะขึ้นมา หาขึ้นมาให้แบบว่าเพราะว่าคือเราเองเราไปเที่ยวต่างประเทศเราก็อยากจะสัมผัส กับวิถีชีวิตเนาะแล้วก็บรรยากาศ เรื่องราว story ของชุมชนอาหารนะหลักสำคัญก็คืออาหารเนี่ยก็คือกันเนาะเขาเจ้าจะเข้ามาเที่ยวลาวเราเขาจะอยากเห็นวิถีชีวิตอยากจะเห็นเรื่องราว story แล้วก็เห็นบรรยากาศของคนลาวเราแล้วก็รวมถึงอาหารการกินนี่แหละเราก็ยกอาหารการกินของเรานี่ขึ้นมา อาจจะปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากันกับ รสชาติการกินเนาะของ นักท่องเที่ยวแต่ว่าเรายังคงเดิมความเป็นอาหารลาวของเราหั้นนะทุกท่าน ไปเรื่อยๆเนาะบรรยากาศเราไปข้างบนย่างมาเวลาเมื่อวานนี่มันก็เป็นชุมชนนะเป็นบ้านคน
เออก็ขึ้นหันก็เป็นอันนั้น
เป็นบ้านเขา บอกว่าอยู่แถวโรงเรียนนะครับแถวโรงเรียนกับทางด้านหน้าโรงเรียนกันเลย
โรงเรียนข้างหน้า
นี่ โอ้แดดเริ่มออกแล้วตอนนี้ 7:12 น.เริ่มมีแสงแดดแล้ว จุดชมวิวผาหมอกและแคมปิ้งบริษัท แคมปิ้งของเพิ่น ให้บริการนักท่องเที่ยว สิเห็นบ่ บางครั้งการที่เราไปเราก็ต้องได้สอบถามกับคนในพื้นที่ไปเรื่อยๆนะทุกท่าน นักเดินป่านักผจญภัย บริษัทขายทัวร์ ร้านขายเครื่องส่งก็มีเนาะอยู่ในนี้
เออ
ร้านขายเครื่องส่งขายเครื่องย่อย มีเบิดแหละเนาะทุกท่าน
อืม
อยู่ในพื้นที่ในนี้ หน่วยบริการท่องเที่ยวกระต่ายขายทัวร์
อืมอืม
ขึ้นมาทางเหนือนี่ก็ มีหลายนะทุกท่านถ้าว่าเป็นประมาณนี้แล้วก็ ถ้าเป็นทางใต้นี่ก็สิแม่นทางลาวใต้นะทางปากเซทางปากช่องหยังไปประมาณนี้ ดอนเดชดอนคอนหยังไปประมาณนี้เนาะคนที่ว่าเพิ่นมักหั้นนะถ้าเป็นประมาณนี้ ถ้าเที่ยวแบบวัฒนธรรมหลักๆเลยทางบ้านเราที่มีขึ้นชื่อเสียงก็คือสิแม่น นคร Luang Prabang หั้นแหละเนาะเมืองมรดกโลกต่างๆไปทางนั้น แล้วแต่ว่าเรามักในแบบใดเนาะธรรมชาติมักในแบบ วิถีชุมชนหยังไปประมาณนี้ก็จะแตกต่างกันไป ย่างไวเนาะนักท่องเที่ยวสองท่านนั้น พู้นฮอดพู้นละ
อ๋อเขาเพราะว่าเป็นนักข่าวเด็กก็ต้องเป็นซั่นแหละ
อันนี้จะเป็นโรงเรียนนี่ทุกท่าน
โรงเรียน ทางมัธยม
แม่นว่ามีทางอิหยัง
ทางเมืองทาง โรงเรียน
มัธยมสมบูรณ์เมืองงอย
ยังบ่จันฮอดแต่ม.3
ครบแล้วเด้น่าจะครบม.7 แล้วเด้นี่
ครบแล้ววะ
ครบแล้วคันขึ้นชื่อว่ามัธยมสมบูรณ์แล้วถือว่ามีครบตั้งแต่ม.1 ฮอดม.7 คันขึ้นเขาว่าสมบูรณ์ กำลังสร้างใหม่ก็มีเนาะทางนั้น
โอ้เฮ็ดใหม่ แต่ว่า บ่อยากให้ปลูกสูงหลาย
ก็กับที่เกิดโรงเรียน
มันบัง ธรรมชาติ
ก็สิได้อยู่ อาคารสองชั้น
เออ
ก็สิประมาณนั้นเพิ่นอยู่
บ่ให้มันสูงหลาย
ร้านอาหารต้นโพ ต้นโพอีก
บ่ให้คือเฮ็ดคือวางเวียง ปิดเลย
เฮาก็เลงขนาดเนาะย่างกลางทางเลย เฮาก็เลย
งานกลางทางบ่ให้เขาเจ้าไป
<laughs> โอ้เฮือนพักน้ำทิพย์อ้ออยู่พี่ก็โอเคนะแต่ว่าออกมาไกลน้องหน่อยหนึ่ง
โอ้คักเลย
แต่รู้สึกออกมาไกล
มันฮักเกินไก่อันนั้นโพด
มาไกล
ลองท่ามมึงกันมึง
นี่ลักษณะแล้วทุกเฮาไป
ท่ามมึงราคา
แต่ละพื้นที่เนาะเราไปแต่ละเขตแต่ละ แขวงจั่งซี้หั้นน่ะ วิถีชีวิตลุงวิถีชีวิตของชุมชน แล้วก็ภาพบรรยากาศจั่งซี้มันก็จะแตกต่างกันไปแต่ว่าเราจะยังคงเห็นว่า รูปแบบเนาะของการใช้ชีวิตจั่งซี้มันก็สิบ่เหนือกว่านั้นเนาะก็สิเป็นลักษณะประมาณนี้
อ้าวหล่นลง
บ้านเรือนเก่าก็สิเป็นประมาณนี้อยู่ Luang Prabang เห็นหลายเนาะเรือนลักษณะประมาณนี้ Luang Prabang มีหลายเลย เรือนทรงทางเทิงเป็นไม้เนาะทางลุ่มมันก็อาจจะมาเป็นเรือนก่อใส่ แต่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นลวดลายอันนั้นจ้ะ
มันสิแซ่บนี่
เรือนคนลาวนี่ ส่วนหลายน่ะตั้งแต่เหนือจนใต้เนาะแต่สมัยแต่ก่อนเนาะเพิ่นจะนิยมเฮ็ดเป็นเรือนไม้ ทางลุ่มก็จะเป็นเสาเนี่ยคือลักษณะคือหลังเป็นแบบหลังนี้ โอ๊ย เย็นทุกท่าน เย็นแล้วเว้าลิ้นพันกันอยู่เนาะ นี่ๆๆเรือนหลังประมาณนี้ อยู่บ้านของอันบ่เกี่ยวกับเห็นยังมีหลายอยู่เนาะปัจจุบันถึงว่าอยู่ในนครหลวงก็ได้ เนี่ย ประมาณคักเดะ เราไปตามสถานที่ต่างๆอยู่ในลาวเราตามสายทางเราก็จะเห็น ลักษณะของบ้านเรือนเป็นประมาณนี้เลย คักๆออกมานอกพี่ก็มีเนาะเรือนพักบ่มีแต่อยู่ใน อยู่นี่เพิ่นก็จะเป็นอันเที่ยวของธรรมชาติเที่ยวนั้นไป ก็ในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีก็ สิมีเนาะคล้ายคือกันกับในหลายๆ
รู้ละ
อันนั้นแหละเนาะ
บีบแก่ซีเด้
พูดมาทางหน้าพู้นป๊ารถคันบักใหญ่เลย อันนี้สิแม่นเพิ่นเป็น โอ้นี่เพิ่นเป็นเรือนเนาะเฮ็ดเป็นเปิดร้านเป็นคาเฟ Nong Khiaw
บีบแก่
เบเกอรี่คาเฟ
<laughs>
คักๆเนาะมัน ป้ายเซเว่น
ตะเวน กินกันแม่ พระเจ้าไข่บ่ได้ หลอกพระเจ้าตก
ร้านอาหารข้าวซอยเมืองสิงห์โอ้อยู่พี่ ข้าวซอยยอมแล้วข้าวซอยนี่กินมื้อทำอิฐมาต้อนรับข้าวซอย ข้าพเจ้าเป็นคนที่ว่ากินได้อยู่แต่ว่าอันนั้นบ่ปานใดดอกข้าวซอย
ไปทางนี้ กับ เหมือนละมันเนี่ย
เบิดแล้วแม่นบ่ แล้วเราสิกลับคืนนี่บ่ย่างนี่บ่
แต่ตลาดอยู่พีเลย
ไปย่างไปนี่ซินะ
ตลาดเก่า
ย่างขึ้นไปนี่ซินะ
ตลาดเก่าอยู่พี
โอ้หมอกสายหมอกเนาะพูดอะ
ว้าพุ่น
งานนะสายหมอกงานนำวิถีชุมชนฮะ
ยามมา
อันนี้แห้งปกคักเลยพี่เดียวทุกคน ประชาชนเพิ่นอยู่ในนี้หั่นเนาะถือว่า สุดยอดเนาะ สุดยอดอีหยังเนาะเพิ่นอยู่กับอากาศที่แบบว่าบริสุทธิ์อยู่กับอากาศที่ว่าเย็นสบาย ตลอดทั้งปีหั้นนะทุกท่าน
พูดพาเข้ามาอยู่
สวยงาม
วัด
บ่ค่อยเห็นเราบ่ได้สังเกตบ่เห็นอันครูบาเพิ่นออกมาย่างอันนั้นเนาะ
นี่กูบาอยู่
อยู่ไส
นี่กัน เพิ่นมาพัก
โอ้บ่แบบเพิ่นมาจำวัดอันนั้นนะแม่นเพิ่นมาใส่บาตรนะตอนเช้าอะนะคือบ่ค่อยเห็น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานผักนี่งานผักใหม่ซะด้วยนี่
มันไกลโพด
ไกลเนาะ
เขาบ่มักติ
งานผักแก้วมีไซ
มันไกลโพด
พาทุกท่านย่างเบิ่งบ้านเรือนของประชาชนเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้
นี่บ้านเก่านี่
บ้านเก่า
เก่าแท้ๆนี่
ประมาณนี้เลยทุกท่าน เก่า ปกติอันหากว่าไปเขาเห็นคนลาวเนี่ยก็จะเฮ็ดเป็นเรือนฝาไม้เหี้ยเนาะอันนี้เอิ้นฝาไม้เหี้ยเนาะฝาไม้เหี้ย
ฟ้าไม่เหี่ย
ฝาไม้เหี้ยมุงสังกะสีสังกะสีแต่เก่านี่จะหนาเด้ จะต่างจากสังกะสีปัจจุบันเนี่ยสังกะสีปัจจุบันนี้ไม่ขายกันทั้งตลาดมันก็จะเป็นบางๆเนาะแต่ว่าแต่เก่ามันจะเป็นแผ่นเป็นห้อง
หน้า
น้อยๆเนาะแล้วก็หนาสังกะสีที่เพิ่นมุงกัน
ยากได้บ่เนี่ย
โอ้หอมดอกอันนี้ หอมดอกไม้หอมดอกอันหมากไม้หมากไม้ช่วงระยะนี้ถือว่าออกดอกโดยเฉพาะก็แม่น หมากอันม่วงเนาะดอกมะม่วงในระยะนี้
มันจำใหญ่
มะม่วงหมากลำไยหมากลำไย
ลำใหญ่ เป็นไทยละ
ย่างหลายเลยย่างหลายแล้วเมื่อยเลยเมื่อกี้เขาย่างเข้ามาเขาก็จะมาสอนนี่ทางเมื่อกี้มันเป็นทางแดงขึ้นมานี่เขาจะตัดลัดออกไปนี่ เขาก็ย่างไปตามนี่
นี่ ภาคการนี้
อันนี้ก็จะเป็นห้องการการเงินเมืองง้อยอันนี้เป็นเทศบาลได้ทุกท่านเทศบาลของเมืองง้อยได้ดีทุกท่าน ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่เนาะ
มันบ่แม่นนั่นนั่นกายมาแล้วเด้
ตลาดวะ เนี่ยย่างลงไปนี่แหละเบิ่งนี่แหละขามีเขาก็มีบ่มีเขาก็กลับเข้าไปห้างอันนั้นคือเก่า คันบ่มีอาหารที่เอาอาหารลาวกินก็ต้องได้จำเป็นต้องได้เข้าอันนั้นคือเก่าอีก ต้องได้กลับเข้าไปอัน Luang Prabang ไปกิน Luang Prabang คือเก่าอีกอาหารนั้นนะ อันนี้แมงโก้วิลล่า
พักอยู่ฮักคันนั้น
อันนี้มันเป็นอันนั้นเนาะเป็นกระตุบ
เป็นเฮือนน้อย เป็นเฮือนน้อย เป็นส่วนตัวโอ้แม่นแล้วนี่
โอ้ ลุง วัด
วัดนี้ซา
ย่างไปเบิ่งบ่
ไป อันนั้น
อันนี้
ตลาดเก่า วัดอยู่ขั้นก็มี
อันนี้เป็นห้องการการเงิน อันนี้จะเป็นวัดกลางได้ดิเนาะวัดกลางของอัน หนองบ้าน Nong Khiaw ได้ดิ เบิ่งทรงเพราะว่าทางด้านหน้าเนี่ยมัน แปลกๆนะ จึงว่าลองย่างเข้ามาเบิ่ง อันนี้ห้องการเก่าเพิ่นได้ดิเนาะประมาณนี้ เป็น โอ้เขตนี้เป็นเขต ห้องการนะของอันนั้น บริหารนะของหน่วยงานรัฐ ย่างเข้ามาเนี่ย โครงการปรับปรุงคลังประกับเสบียงอาหารและโภชนาการเขตภูดอยภาคเหนือระยะที่2ประจำเมืองงอย นี่ย่างฮอดละ เสียงก็แหบไปแล้ว <coughs> พระธาตุใหญ่
อ้อมดอกไม้
โอ้ มุมวัดอยู่นี่งามเด้อทุกท่านจะสังเกตบ่ ฝากกำลังเป็นสายภู คิดเก็บประมาณนี้ งามได้ดิ สวยงามเนาะ
ผ้าซองนี่ ขึ้นไปผ้าซอง
โอ้มันก็มีจุดชมวิวอีกอยู่พุ่น
ผ้าซอง
โอ้ง่ายๆพุ่นจุดชมวิว